สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 23 นะครับกรกฎาคมนะครับในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกนะครับมวยมันสนั่นเมืองบวก 2 for you บวกเพชรยินดีนะครับคู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูกับในด้านของศึกค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับช่วงนี้ยังปิดฤดูกาลครับหลังจากจบไปด้านของฟุตบอลยูโรนะครับฟุตบอลลีกต่างๆนะครับชั้นนำทั่วโลกยังปิดฤดูกาลอยู่นะครับก็จะกลับมาโมแข่งนะครับเริ่มเปิดฤดูกาลกันอีกครั้งประมาณปลายเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งผมเมธาก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ด้านของฟุตบอลนะครับ พี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยตู้และวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับผมเมธานะครับต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้นนะครับเป็นกลุ่มกีฬานะครับที่มีด้านของข้อมูลมวยนะครับและในด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลประจำวันนะครับมวยน่าเล่นมวยน่ารองมีครบนะครับสนอกสนใจสมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับติดต่อทักแชทมาหาผมเมธานะครับที่ ID ไลน์ด้านล่างนะครับหรือโทรมาหาผมเมธาได้นะครับหลังจากสมัครแล้วนะครับทางแอดมินก็จะดึงเข้ากลุ่มในด้านของกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับข้อมูลสำคัญสำคัญข้อมูลกีฬามวยและกีฬาฟุตบอลนั้นนะครับท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนกับกลุ่มมวยพักยก168ผมเมธาการันตีนะครับเราเข้าสู่ในด้านของมวยน่าเล่นมวยน่ารองวันนี้กันเลยนะครับในด้านของนะครับมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับจะเริ่มทำการชกในช่วงเวลา 18:00 น.เป็นต้นไปนะครับคู่แรกนะครับประกายเพชรนะครับสดบินหลานะครับเจอกับทางเจ้าครับสิงห์ทองน้อยครับการมวยบางคอแหลมครับในด้านของมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ 44.5 ปอนด์นะครับทางเจ้าประกายเพชรนี่ก็ลดไป 0.3 ครับส่วนทางเจ้าสิงห์ทองน้อยลดน้ำหนักไป 1.6 นะครับมวยคู่นี้ครับราคาเลทเปิดทางประกายเพชรต่อ 5-4 นะครับประกายเพชรนี่วันนี้ได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่านะครับส่วนทางเจ้าสิงห์ทองน้อยครับก็ถือว่าเล็กกว่าก็จริงแต่กระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กนะครับในด้านของมวยคู่นี้ก็เป็นมวยประเภทเด็กๆนะครับประเภท100 ปอนด์ร้อนวิชานะครับในด้านของมวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับความชอบของผมนะครับผมเมธานะครับยังรักยังชอบทางเจ้าครับสิงห์ทองน้อยนะครับถึงจะเล็กกว่าก็จริงแต่อาวุธมวยไม่เล็กตามตัวด้วยฝีไม้ลายมือคิดสมองมวยถือว่าจัดจ้านมากผมชอบทางสิงห์ทองน้อยคู่แรกรองไว้มีราคาดีๆโต๊ดกิน2ข้างด้วยคู่แรกนะครับคู่ที่2ครับวันชนะครับมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเจอกับทางเจ้าเพชรภูจองสจารุวรรณมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ 109 ปอนด์ครับ ทางเจ้าวันชนะลดไป 1.1 ปอนด์ ทางเจ้าเพชรภูจองลดหนักไป 1 มาขาดนะครับ 1 ปอนด์ด้วยกัน มวยคู่นี้เรทเปิดได้ของทางเจ้านะครับ วันชนะต่อ 19 นะครับ ทางวันชนะนี่ก็ถือเป็นมวยเพศฝีมือนะครับ ครบเครื่องนะครับ เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีครับ ส่วนทางเจ้าเพชรภูจองนี่เป็นมวยประเภทนะครับ สไตล์มวยเตะขาต่อยหมัด อาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรง ลุ้นนับลุ้นน็อก คู่คี่สูสีครับ มวยคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ยังรักยังชอบทางเจ้าวันชนะนะครับ ม.รัฐพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงคู่ที่ 2 นะครับ และในด้านของมวยคู่ที่ 3 วันนี้ครับ มณีแดงไฟเตอร์มวยไทย วันนี้เจอทางเจ้าเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง มวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ 128 ปอนด์ครับ ในด้านของมวยคู่นี้มณีแดงก็ลดไป 0.7 ทางเพชรอลังการมาขาดไป 0.1 คู่คี่สูสีครับ ราคาเรทเปิดทางเจ้าครับ มณีแดงต่อ 3-2 มณีแดงนี่ถือว่าเข่าในเหนียวแน่นนะครับ เปิดเกมเดินชนบู๊สู้ดีครับ ส่วนทางเจ้านะครับ เพชรอลังการฝีไม้ฝีมือครับ แข้งซ้ายออกได้หนักหน่วงรุนแรงจัดจ้านวงนอกวงในถือว่าครบเครื่องนะครับ ในด้านของมวยคู่นี้นะครับ ผมให้ลงทุนรองครับ แต่งกินสองข้างที่ทางเจ้าเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งคู่ที่ 3 นะครับ และคู่เอกวันนี้ครับ ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยวันนี้นะครับ เจอกับทางราชศักดิ์ทีเด็ด 99 มวยคู่นี้เจอกันในพิกัด 126 ปอนด์นะครับ ทางเจ้าครับขุนสยามลดไป 0.7 ทางราชศักดิ์ลดไป 1.7 มวยคู่นี้นะครับ เข่าในดีด้วยกันทั้งคู่ ขุนสยามนี่เป็นมวยรุ่นน้อง แต่วันนี้ได้รูปร่างครับสูงยาวใหญ่หุ่นม้าเทศ ราชศักดิ์เป็นมวยรุ่นพี่เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับดูว่าเล็กกว่านะครับ ทีต่อทีโดนต่อโดนดูว่าเสียเปรียบครับ มวยตัวใหญ่ย่อมได้เปรียบ เข่าเข่าแลกกันแบบนี้ คู่ที่ 4 ครับผมชอบทางเจ้าขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับ อ่ะ สรุปให้ทราบอีกครั้ง มวยรักมวยชอบ 4 ตัวช่วงแรกนะครับ คู่ที่ 1 ครับให้ลองที่ทางสิงห์ทองน้อยครับ กล้วยบางคอแหลม คู่ที่ 2 ครับผมชอบทางวันชนะหมู่บ้านพัฒน์หมู่บ้านจอมบึง คู่ที่ 3 ครับผมชอบทางเจ้าครับเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็ง และคู่ที่ 4 ครับผมชอบทางขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ส่วนหลังถ่ายทอดสดครับ หลังถ่ายทอดสดนี่ผมชอบทางเจ้าสิงห์ดำนะครับ ใต้เพชรบุรีนะครับ คู่ที่ 6 นะครับ และคู่สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผมชอบทางเจ้านะครับ 1 เอราวัณนะครับ คู่สุดท้ายคู่ที่ 8 ครับ วันนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ